เมียฝรั่งย้ายมาอยู่อังกฤษชีวิตเปลี่ยนไปมากแค่ไหน ต่างจากเมืองไทยอย่างไร สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอาครูบาอาจารย์ที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านน้อยยายรินอินดี้คือเก่าพี่น้องจ๋าหอมหอม <laughs> อวดไส้กรอกก่อนพี่น้อง <laughs> มักอวด <laughs> ยายรินเฮ็ดไส้กรอกให้ลูกพี่น้องจ๋าค่ะรอให้เขาเปรี้ยวแล้วจังค่อยสิแพ็คเขา ตู้เย็นเนาะค่ะเนาะค่ะเมื่อนี้เฮาสิมาโซเลหรือว่าแชร์ประสบการณ์ มุมมองดีๆ เกี่ยวกับการโยกย้ายถิ่นฐานมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ พี่ๆเพื่อนๆมีความเห็นแบบใดฟังจบแล้วลงในคอมเมนต์ให้ยายรินอ่านนำในเด้อค่ะเด้อหรือว่าให้พี่ๆเพื่อนๆสายฝอมือใหม่ที่เพิ่นสิมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศให้เพิ่นได้อ่านคอมเมนต์ไปนำกันบ่ว่าพี่ที่อยู่แคนาดา หรือว่าอยู่ในประเทศใดก็แล้วแต่มีมุมมองแบบใดลงในคอมเมนต์ให้พี่ๆเพื่อนๆอ่านไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เมียฝรั่งย้ายมาอยู่อังกฤษชีวิตเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหนชีวิตต่างจากเมืองไทยอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ ในมุมของเยลินเองเว่าได้เต็มปากนะคะ เยลินลืมตาอาปากได้ก็ตอนมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดน พี่น้องจ๋ายอมรับว่ามันลำบาก พี่น้อง ลำบากในที่นี้มันลำบากต่างกับบ้านเฮา ในอีกแบบหนึ่งนะคะลำบากในการปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมเข้ากับผู้คน ก็ว่าง่ายๆกับ culture shock นะคะเนาะสิ่งที่บ่เคยรู้เคยเห็นต่างๆ เราย้ายถิ่นฐานมาอยู่ต่างประเทศนี้ มันเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มันเป็นการเปิดโลกวิสัยทัศน์อันกว้างไกล เฮามาสัมผัสเมืองศิวิไลคำว่าเมืองนอกนะคะ แล้วบัดนี้โยกย้ายถิ่นฐานมาใช้ชีวิตที่นี่กับสามี ซึ่งเป็นชาวต่างชาติกับผัวฝรั่งนี่แหละพี่น้องคะค่ะ การปรับตัวต่างๆ ค่อนข้างสิยากพี่น้องคะค่ะ หลายคู่กะใช้เวลาหลายปีกว่าจะลงโตนะคะค่ะบัดที่นี่ในช่วงการทำมาหากินนะคะสำหรับยายลินไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน การทำมาหากินทำมาค้าขายหาเงินหาทองสำหรับโตของยายลินเองนะคะ หาเงินง่ายพี่น้องค่ะ หาเงินง่ายมันก็ขึ้นอยู่กับพรสวรรค์แล้วกับพรแสวงของบุคคลผู้นั้นนำเดพี่น้องค่ะ มันขึ้นอยู่กับเฮาสิดิ้นรนขวนขวายว่าสิสร้างโอกาสสิสร้างชีวิตของเฮาขึ้นมาได้จังใดในกรณีที่ได้ผัวจน ได้ผัวที่บ่ได้ support เฮาได้ในทุกๆเรื่อง แล้วก็อย่าคาดหวังจะให้เขา support เราในทุกๆเรื่องนะคะ ถ้า เขามีเขาให้พี่น้อง แต่ถ้าเขาบ่มีอย่าไปถามเอาเลือดนำอีกระปูพี่น้องคะเราจะต้องหาเองดิ้นรนเองนะคะค่ะ ยายลินคือเว้าคักเว้าแน่แต่เว้ามันตรงๆจังซี่ล่ะพี่น้องค่ะยายลินก็เคยบอกให้ฟังหลายคลิปแล้วเรื่องนี้นะคะ แต่การดิ้นรนด้วยตัวของเราเอง หาได้ด้วยลำแข้งของเราเอง แม้ส่วนหนึ่งที่เราทำงานเราก็แบ่งจ่ายช่วยสามี อันนั้นเฮาบ่ได้เอาเปรียบเขานะคะ แต่เงินที่เราหาได้อย่างเช่นทำมาค้าขายเนี่ยขายไส้กรอกขายโน่นขายนี่ขายนั่น พี่น้องคะเม็ดเงินมันใหญ่พี่น้องคะค่ะยายลินลืมตาอาปากได้สามารถสร้างบ้านให้พ่อกับแม่อยู่ได้ แต่ว่าเรื่องสร้างบ้านยายลินเริ่มสร้างมาก่อนที่สิมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศแล้วพี่น้อง แต่ว่าองค์ประกอบต่างๆ ที่เฮ็ดให้ลูกให้พ่อให้แม่ ให้ทั้งบ้าน ก็มาจากรายได้ที่ยายลินใช้ชีวิตในต่างแดนนี่แหละตั้งแต่กี้อู้เจ็บ ตั้งแต่กี้ยายลินเฮ็ดงานก็ได้แค่อาทิตย์ละบ่กี่พันบาทถ้าตีเป็นเงินไทยนะคะ ดังนั้นแล้วการทำมาค้าขายในต่างแดนหรือการสร้างโอกาสต่างๆ ให้ตัวเองนั้น มันเป็นสิ่งที่ Amazing มากๆนะคะ ถ้ายายลินบ่ได้มาใช้ชีวิตในต่างประเทศบ่มีผัวฝรั่งบ่ได้โยกย้ายถิ่นฐานมาตักปักหลักสู่อยู่นี่ยายลินก็คือสิเว้าบ่ได้พี่น้องคะยายลินบ่ได้รวยเด้พี่น้อง ที่ยายลินเว้านี่ยายลินบ่ได้หมายความว่ายายลินมาอยู่แล้วยายลินรวยนะคะ แต่ว่ามันเฮ็ดให้พื้นฐานอันชีวิตของเฮาดีขึ้นกว่าแต่ก่อนพี่น้อง ถ้ายายลินบ่มีผัวฝรั่งถ้ายายลินบ่ได้โยกย้ายถิ่นฐานมาใช้ชีวิตอยู่อังกฤษนี่ บอกได้เลย ความฝันของยายลินที่จะปลดหนี้สร้างบ้านให้พ่อให้แม่ คือสิตายไปกับเจ้าของนี่ล่ะ คือสิบ่มีโอกาสได้เฮ็ดดอกพี่น้องจ๋าค่ะบ่มีโอกาสที่สิหยิบยื่นบ่มีโอกาสที่สิให้ลูกในใส่นะคะบ่มีโอกาสใดๆทั้งสิ้น <laughs> พี่น้องก็รู้ยื่นบ่ว่าการทำมาหากินอยู่เมืองไทยเฮาเฮ็ดงานโรงงานเกือบล้มเกือบตายเฮ็ดโอจนว่าน็อกคาหม่อง เดือนหนึ่งก็บ่กี่พันบาทเนาะค่ะเนาะแต่ว่าค่าครองชีพบ้านเฮามันก็ตะกี้มันก็บ่สูงเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ผู้ใดสู้ไหวก็สู้ไปค่ะ แต่สำหรับยายลินตั้งแต่ย้ายถิ่นฐานมาใช้ชีวิตอยู่ประเทศอังกฤษนี่บอกตรงๆว่าในการหาเงินหาทองชีวิตเปลี่ยนไปหลายเติบพี่น้องคะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือนะคะ อันนี้ยายลินว่าไว้ก่อนว่าบ่ได้สนับสนุนผู้สาวไทยเฮาให้หาผัวฝรั่งเด้คันเจ้าอยากได้เจ้าก็อยากได้ด้วยใจของเจ้าเอง อย่าคิดว่ามาอยู่เมืองนอกแล้วผัวสิให้หรือว่าอีหยังก็แล้ว แต่หรือว่าเจ้าสามารถหาได้ผู้ชายที่ดีๆ ที่เขาให้เจ้ายายลินก็ดีใจนำเด้อค่ะ ถือว่าโชควาสนาเจ้า แต่สำหรับสาวๆหลายๆท่านที่มาแล้วชีวิตไม่ได้เป็นดังที่หวังไว้ สู้คือยายลินนี่ เอามันมัดสู่อย่างนวดก็เอาจ้างเฮ็ดสวนยายลินก็ไป จ้างก่อสร้างยายลินก็เฮ็ด บ่มีแนวเฮ็ดยายลินก็หาของขายพี่น้อง ค่ะ มันต้องไวพี่น้องค่ะ เราต้องสร้างโอกาสให้ตัวเองค่ะ สิไปนั่งตรงมองรอให้ฝรั่งหยิบยื่นให้ติ เขาสิเอาหยังมาให้เจ้าแล้วเขาก็หาค่าเช่าบ้าน ค่ากินค่าอยาก ค่าน้ำมูกน้ำมันรถ ถูลู่ถูกังกันไป ส่วนเฮาอยากได้หลายกว่านั้น เฮาก็ต้องดิ้นให้หลายกว่าเก่า ถามว่าลำบากไหม โอ้ย สุดๆ พี่น้อง แต่ว่ามันก็คุ้ม พี่น้องคะ มันคุ้มกับความลำบากของเฮา ตอนนี้ชีวิตยายลิน ถามว่ามีความเปลี่ยนไปได้แค่ใด เปลี่ยนหลายเติบพี่น้อง ตั้งแต่วันแต่งงานโยกย้ายถิ่นฐานมาใช้ชีวิตที่นี่ จนมื้อนี้ยายลินหย่าแล้ว ยายลินใช้ชีวิตโสด ถามว่ายังต้องดิ้นรนเหมือนเดิมไหม ก็ดิ้นรนเท่าที่สิดิ้นได้นั่นล่ะพี่น้อง แต่ ยายลินปลงกับชีวิตในที่นี้คือ ทำเท่าที่ทำได้ ค่ะ พี่น้อง หนี้สินทางบ้านยายลินก็บ่มีให้ห่วง ยายลินก็เลยผ่อนคลายตัวเองลงที่จะบ่ฆ่าเจ้าของนะคะ ถ้าแฮงยังพอไหวยายลินก็ยัง ช่วงฮอลิเดย์ยายลินก็ยังไปนวดรับจ้างอยู่ เป็นเงินสดนะคะ พี่น้องค่ะ ค่ะ บอกตรงๆ เป็นเงินสดพี่น้อง บ่มีแต่ยายลินดอกเฮ็ดนะ ยายลินเฮ็ดงานเสียภาษีก็ต่างหากนะคะ แต่ว่าเวลาช่วงเฮาไปฮอลิเดย์ เจ้าอยากไปเที่ยวเจ้าก็ไป เจ้าอยากไปเฮ็ดงานนวดกับหมู่เจ้า ถ้าเจ้ามีทักษะมีความรู้ เจ้าก็ไปหาเงินเข้ากระเป๋า เพราะว่าเงินเหล่านั้นล่ะเจ้าสิเอามาขับเคลื่อนซื้อความสุขให้เจ้าของ เจ้าอยากส่งบ้านไปซื้องัวซื้อควายซื้ออิหยังก็แล้วแต่เจ้า มันเป็นสิทธิ์ของเจ้าพี่น้องคะ อันนี้เฮาสิบ่ดราม่ากันนะคะ เรื่องจ่ายแท็กบ่จ่ายแท็ก ซึ่งฝรั่งก็มีค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาดนๆ นะคะ เพราะว่าถ้าเฮามีงานที่เฮ็ดเป็นหลักอยู่แล้ว การที่เฮาไปรับจ็อบคอลอเคแลนเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ พี่น้องจ๋าค่ะ บัดทีนี้โอกาสดีๆ เยอะแยะมากมายในต่างแดน ถ้าเราไม่ขี้เกียจนะคะ ถ้าเฮาบ่ขี้คร้านค่ะพี่น้อง แต่ที่จริงแล้วสาวๆ สาวไทยเฮานี่มาใช้ชีวิตในต่างประเทศส่วนใหญ่แล้ว อู้ ดิ้นรนกันขนาดเด้อ ผู้สำเร็จเป็นเจ้าของร้านอาหาร เป็นธุรกิจหลายๆ อย่างก็มีนะคะ มีทั้งสามีสนับสนุนและสามีไม่ได้สนับสนุน แต่บุคคลเหล่านี้ก็ฝ่าฟันอุปสรรคชีวิต จนเฮ็ดให้ฝรั่งได้เห็นว่า เอ้ย เมียกูเก่งเว้ย เมียกูสู้เว้ย จากความคิดลบกลายเป็นความคิดบวก กลายมาสร้างทำมาหากินซอยเมีย แบบนี้ก็เกิดขึ้นหลายนะคะ ในประเทศนอกนี่ค่ะ ดังนั้นแล้วทุกอย่างจะขับเคลื่อนไปได้ มันก็ขึ้นอยู่กับโตเฮา ขึ้นอยู่กับกำลังใจ ความมุ่งมั่นของเฮา แล้วก็ความขยันขันแข็งของเฮาที่สิโชว์ให้ฝรั่งเห็นว่าฉันทำได้ ฉันไม่ใช่เป็นคนที่นั่งงอมืองอตีน รอกินกับเธออย่างเดียว ถ้าเฮามีสมองมีปัญญาจัดไปเลยจวดๆ พี่น้อง ฝรั่งเมียฝรั่งมาใหม่รุ่นใหม่นี่ สิลำบากแหน่จักหน่อยเด้อ <laughs> ลำบากในที่นี่ ลางเทื่อไปอยู่ถืกหม่องที่มันเงียบสงบ มันหางานเฮ็ดยาก หมู่เจ้าก็สิไปหากินยาก ทำมาหากินลำบากแหน่จักหน่อย แต่ว่ายายลินเชื่อว่า บ่ว่าเจ้าสิไปอยู่ในมุมใดของในต่างแดน เจ้าก็ต้องมีทางออกให้ตัวเองคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าช่วงที่เฮามาใหม่ๆ เนี่ย ก็ต้องเรียนรู้ไปในหลายๆ มุมหลายๆ ด้านนะคะ ค่ะ โอกาสในต่างแดนมีมากมาย ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ เฮาสิเปลี่ยนไปในทางที่ดีหรือบ่ดีก็ขึ้นอยู่กับเฮา อย่าไปท้อแท้กับชีวิต ยายลินนี่ แต่งงานมาจนกระทั่งหย่าผัว ซุมื้อนี้ก็บ่เคยท้อพี่น้อง ต่อให้ร่างกายยายลินไม่แข็งแรง เจ็บไข้ได้ป่วย จะตายวันตายพรุ่ง ยายลินก็บ่อีนั่งขังขอบกับสิ่งที่มันเป็นอยู่นะคะ ยอมรับกับชีวิตแล้วก็ตั้งอกตั้งใจใช้ชีวิตให้มีความสุขไปในแต่ละมื้อนะคะ พรุ่งนี้ตายก็ช่างหัวมัน วันนี้ขอให้คุณทำให้ดีที่สุดก็พอค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างสร้างไว้เบื้องหลัง ผู้ใดสิดูแลให้ได้ก็ดูแลไป ไผดูแลบ่ได้ก็เรื่องของหมู่เจ้า ฉันให้แล้ว ฉันมีหน้าที่ให้ ฉันมีหน้าที่สร้าง ฉันคือผู้ให้ ให้ไปแล้วดูแลบ่ได้ อันนั้นก็ปัญหาของเจ้าค่ะ เฮาก็ใช้ชีวิตประจำวันในต่างแดนให้มีความสุข เท่าที่สิทำให้เจ้าของได้นะคะ ค่ะ บ่ว่าสิไปอยู่ประเทศใด อยู่ประเทศไทยก็ดี อยู่เมืองนอกก็ดี ก็ขอให้ส่งกำลังแรงใจให้พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ สู่ผู้สู่คนสู้นะคะ ค่ะ ชีวิตเฮาสิขับเคลื่อนไปได้ก็จากกำลังใจ กำลังกายของเฮานี่ล่ะ กำลังรอบๆ กายที่ให้เฮามานี่ก็เป็นกำไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีก ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ หาแล้วก็ให้ฮู้เก็บฮู้เมี้ยนเด้อค่ะ ยามหาได้ ยามน้ำขึ้นก็ให้ฟ้าวตัก เพราะว่าน้ำมันก็บ่ได้ขึ้นอยู่ตลอด บ่ได้ลงอยู่ตลอดไปนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าสิใช้ชีวิต หรือใช้เงินใช้ทอง ใช้ปัจจัยที่เจ้าหามาได้นี่ เลี้ยงกายเจ้าของ หรือว่าดูแลครอบครัวบริหารแบบใด ให้ได้ดีที่สุดเท่าที่สิดีได้นะคะ เพราะว่าในเมื่อหนึ่งแล้ว วันที่เราจะต้องใช้ชีวิตเพียงลำพัง อย่างเช่นยายลินนี้ เฮาก็สิมีความกังวลหรือความเดือดร้อนน้อยลง บ่มากเกินไปนะคะ ค่ะ คลิปนี้ยาวเติบแบ่งปันถึงชีวิตในต่างแดนนะคะ ก็หวังว่าพี่ว่าน้องสิฟังมาฮอดจนว่าจบม่วนเด้อค่ะเด้อ กราบขอบบุญขอบคุณทุกๆ กำลังแรงกายแรงใจ ทุกเม้นทุกไลค์ ทุกๆ แชร์ ทุกๆ ติดตามนะคะ ดูแลสุขภาพเด้อเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้านะคะ พี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า